หมู
ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่
เออไม่ไหวแล้ว
คุณได้อยู่ในรายการท่องเที่ยว
อุ้ยแม่หลอกให้มันกินไข่ด้วย
วันนี้นะครับ
ผักด้วย
เราจะพาไปดูหมาไอโบ้นะครับ
โอ้
ไอ้บูต้องกินผัก ไม่งั้น
เราไม่เคยได้เปิดเผยให้ทุกคนดูแล้ว
ไม่แข็งแรง เอ้า มันเห็นแม่ใส่ผักมันไม่กิน
มันอยาก
โบ
ไอ้บู
มันอยากดู
แล้วอะไรไหม
ทุกคนอยากดูหน้าตาหมา
จี้มันบอกว่าแหมทีฉันจ้องไม่เห็นได้กิน
ไอโบ้นะครับ
เฮ้ยก็ไม่ห้ามอ่ะ ไม่ห้ามอ่ะ
นี่ไอโบ
แต่ไอ้โบมันเล่นของจริงไง
้ ไอโบ้อยู่นี่
มันไม่ยอมแค่ลุกไงมันไม่ยอมแค่นี้
อยู่ ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ ปายในฝัน ซึ่งวันนี้ก็ปิดเพียงแค่นี้
บานาน่ะ
<laughs> บานาน่า
บานาน่ะ ก็โบเธอไป
ขาดคำเลยนะครับท่านผู้ชม
นั่นน่ะสิ ทีนี้เราก็มากินข้าว
นะคะ
เหลือแต่น้องตงบุ๊งอะครับ
อะ
พี่เทียนถ่ายน้องตงบุ๊ง
นี่นะครับเด็กนั่งซึมนะครับ
เดี๋ยวแปรงฟันแล้วเราก็
ไปเลยเรือไป
ออกไปเที่ยวกัน
อ้อ เดี๋ยวเราจะออกไป
เอ็น
มาตรงนี้
ไม่มีอะไร
อย่าโดดอย่าโดด อ่ะเดี๋ยวเตรียมแปรงสีฟันยาสีฟันอ่ะนั่งรอกันตรงนี้ก่อน
บุ๊บบุ๊บ ฮ่าฮ่า
ถอดรองเท้าทำไมลูกใส่รองเท้าตลอดเลย
โอ้ อีอะทุกคนดูสิ บุ๊บ บุ๊บ ปายในฝัน หมอกเต็มไปหมดเลย
ถ่ายอย่างนั้นมันจะกลับด้านนะลูก
อ้อ
เราเราก็ถ่าย
จริงด้วย
สลับหน้ากล้องสิลูก โอ้ยอย่างนี้งงตายเลย เปลี่ยนดิ
<laughs>
หยุดพัก stop
โอเค ใน
เหมือนเราดูทีวีโยกไปโยกมาเร็วเกินไปมันก็ปวดหัวนะ
ปายในฝันหมอกเต็มเลย ยังไงตรงบุ๊ง
ว่าไง
ทำไรทำไร โอ้ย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  ล้มเอ้ย
อ่ะไปเร็วพี่น้อง
สามเตียงสามเตียงเหรอ
แปรงฟัน
ได้เดี๋ยว
เราจะไปแปรงฟันกันแล้ว
กำลังทำเตียงฟุตใหญ่
โอ้โหเตรียมชุดใหญ่เลย
มันจะไปแปรงฟัน
พอเวลานอนก็นอนแบบ โยนตรง เพราะจะ ใช้เวลาบุ้งสร้าง มันต้องใช้เวลานานนิดนึง อันนี้ถูกพิเศษต้องดูโฆษณาแล้วก็มาตอบ
ผิดด้านหรือเปล่า นี่ ซิกแซกซะด้วย อืม แมว
รอรอลุงสิ
ลูกแก่ๆของเขาอันเนี้ยเอาไปโรยก็ขึ้นเลย
ไหนมึงลองวิ่งสิ
ไปโดดน้ำตาลนะ
กลับมา
แต่ว่ามันจะเป็น
ขึ้นไป
มันเหมือนกับอากาศแบบไหน
เออโรงงานตึกไป โรงงาน กลับบ้าน กลับ
อ่ะมาบุ๊งเร็วมาแปรงฟันกันลูก
แปรงฟันเดี๋ยวมาวิ่งต่อ
โอเค เล ส
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเราช้าปุ๊บเนี่ย
เราจะไปแปรงฟันกัน
กิจกรรมอย่างอื่นเราก็จะ
ใช่
ช้าตามนะ เหมือนกับเมื่อวานเนี่ยเรามาที่เนี่ยมืดไป เพราะว่า
มา
มาแล้ว
อือหือ เราจะได้ไปเที่ยวไม่ต้องกังวลมาเก็บของอีกไงลูก
บิสยาน แกง กรกกเรง กแก
กินแล้วก็นอน
อืมไอโบ
นอนแล้วก็กิน ไหนไปสปาอิโบสิ
ไอโบใส่กิน เราต้องกลับกระท่อมก่อนใช่ไหม
แต่กระท่อมก่อน
ต้องเพิ่มโอ้โหมันอะไร
โอเค
อืม
ขึ้น
อ่ะลูกเล่นกันอยู่ตรงหน้ากระท่อมก็ได้
มันต้อง
โอเค
เดี๋ยวแม่เก็บของแป๊บเดียว
อืม
ได้เลย
อืมเลยก่อน
บุ๊เหยียบที่ดิน
ทางมันจะมีอุปสรรคแค่ไหน
ถึงเวลาแล้วนะ
แต่ก็ผ่านไปได้
ระวังตกน้ำตกท่า
ด่านที่หนึ่ง
ความ แล้วก็
A B I ตึ้ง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 
<laughs> อาจจะมึนไปนิดนึงสำหรับมุมกล้อง
ด่าน ด่านอันที่สองด่านเหยียบกระจกตึ้ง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 
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
ด่านที่สามด่านที่สาม ด่านแกะน้ำตาล
โอเค
ตึ้ง ด่านที่สี่ ด่านปลาหมึก ด่านปลาหมึก วันมาแล้วลูกตรง
แม่
ด่านที่หนึ่ง
ขับมาจริงๆ
ด่านปลาหมึก สุวันนี้มาแล้ว
อ้าวล้ม
ด่านที่สี่ด่านชักเกยอร์
โอเคมาเลย
สุวันนี้มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จำได้ใช่
โอ้ย
แค่
โอ้ย
ด่านที่ห้า ด่านไอโบ
มุงใจเย็นอ๋ออ๋อ โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยลุกแทบไม่ทัน
ด่านที่สี่ ด่าน สเคน
บุ้มพอก่อนบุ้มพอก่อนบุ้มพอก่อน
ด่านชักเคน
บุ้มพี่บุ้มพอก่อน
ใช่ใช่เคน
อ้า อ้า โอ้ โอ้
เริ่มที่สี่ ด่านปืน
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ บุ้งอะไรเนี่ย
ด่านที่ห้าด่าน กระจก
ไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้ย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 ไม่ให้ลุกเลย
ด่านที่
ลุกลุกลุก
ด่านชักเยอะ
อ้าว
ด่านที่แปด ด่าน
โอ้
เต้น
โอ้ย โอ้ย
ด่านที่หกด่าน
หนีก่อนแล้วโอ้โอ้โอ้ย
รู้สึกว่าเร็ว่
ไม เออ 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 หมดแรงจะพูดละ บุ้ง พอก่อน ให้พี่พักก่อน ให้พี่พักก่อน ให้พี่พักก่อน
ต้องมันต้องหักมันต้องหักมันต้องหัก
จมูกแข็ง คือ ถ้าเขามีพี่ควานช้างมีพี่เจ้าของอยู่อ่ะ มันก็ได้ แต่ถ้าเราอยู่ดีเดินได้แล้วเนี่ย
<laughs>